เอามาครับเรามาดูวิธีการนำเนื้อ ปลาตองและปลาฉลาดออกแบบง่ายๆโดยไม่ต้องขูดเกล็ดและลอกหนังนะฮะอ่าอันดับแรกเราก็มีค้อนอ่ามีค้อนมีตะปู มีตะปูแล้วก็มีเหล็ก กลมๆไว้รีดเนื้อฮะวิธีทำก็ง่ายๆครับผมอ่าดูดูขั้นตอนต่อไปนะฮะ อืม ชึบ เนี่ยนำตะปู ปูต่อลงไปเลย ตะปูตอกไปเลย แล้วนำปลา ปลาฉลาดเนี่ยมันเสียบลงที่ตามันเลย เสียบลงที่เบ้าตามันเสียบลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยง่ายๆ นี่ง่ายๆเลยนะครับดู ตัดตรงหางมัน นี่ลำ ท่อนเหล็กที่เราได้มาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเงี้ย รีดเลยค่อยๆรีดออกง่ายๆครับผมเนี่ย นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับออกง่ายๆเลยนี่ มีเท่าไหร่ก็หมดฮะเนื้อ ดู วิธีออกของง่ายๆเลยนะครับ อืมค่อยๆรีดไป รีดไปเรื่อยๆดูดิฮะมีแต่เนื้อออกไม่มีก้างเลยนะฮะก้างไม่มีเลย อ่าดูว่ามันหมดแค่ไหนนะฮะ ตัวแค่นี้ว่าจะได้เนื้อเยอะแค่ไหน รีดไปเรื่อยๆ ตรงนี้ตรงพุงตรงขี้มันเราก็ไม่เอาฮะเราจะเอียง เอียงหลบๆไป รีดไปดูเช็คเยอะนะนะ เยอะนะครับ รีดไปเรื่อยๆเลยเห็นไหม ปลาฉลาดตัวนี้เดียวเองดูเนื้อซะก่อนออกเยอะมาก นะฮะได้เยอะนะตัวหนึ่งอ่ะ
มีแต่มะละกอ
แล้วก็จะรีดรีดออกดูดูเนื้อ ออกเยอะนะฮะดู ดูก่อนนะฮะ ออกเยอะง่ายๆฮะเนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งตัว นี่นะฮะดูเนื้อปลา ปลานี่แบนไม่มีไม่มีอะไรเลย ใครจะไปต้มยำหรือทำอะไรต่อก็ได้นะฮะดู ดูเนื้อปลาอย่างนั้นได้เยอะนะฮะเนื้อตัวหนึ่งอ่ะ โอเคนะครับผมเนี่ยได้เลยนำไปทำกับข้าวได้เลย